สวัสดีครับ เอ้า อัดได้เองเฉย มาลองร้องเพลงนี้เพลงแรกเห็นกำลังคิดอยู่ตอนนี้ ตาฉันยังคงบอดกับความรัก ตัวฉันยังจมปักกับภาพความหลัง คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่ง ถูกขังกลางคืนความงมงาย ยอมให้เธอต้องเจ็บกับความคิดถึง จนมันเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่บ่าว ให้ใจบงการชักนำ สมองต้องการจะลืมเธอแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้พี่เพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ มันอัดเองยังไม่ทันเตรียมตัว เปิดมาถึงมันก็กดอัดให้ ก็เลยอ่ะ อัดครั้งแรกเลยนะเพลงนี้ ร้องไม่ดีก็ขออภัยเอาไว้จะมาร้องแก้ตัวไหม เธอนั้นคือความสุขที่เคยกอดไว้ เป็นเหมือนกันยิ่งใหญ่ที่เคยใฝ่ฝัน แค่ฝันของเราไม่เท่ากัน ความหวังต้องพังกลางทาง ลองทิ้งรูปไม่ตอบยังคงเก็บไว้ ลองเริ่มต้นใหม่กับใครอีกครั้ง สุดท้ายทำไม่ได้สักอย่าง มันฝังในใจอยู่แค่เธอ สมองต้องการจะลืมเธอแต่ใจฉันยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเธอยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ ท่อนนี้ ร้องครั้งแรกจริงๆอัดครั้งแรก กาลเวลาจะเยียวยาไม่ให้เจอ แต่ผลในคืนวันยิ่งล่วงเลย ยิ่งทรมาน เอาไว้แก้ตัวใหม่ได้ไหมท่อนนี้ทำไมมันมีท่อนนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> มันมีท่อนนี้ด้วยเหรอวะ โอเค เอาไว้เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่แล้วกัน ก็ตอนแรกกำลังแบบเตรียมท่ากำลังจะอัดใช่ไหม ฟังเพลงนี้มาประมาณ2วันละแล้วก็ ลองเล่นครั้งแรกแล้วก็ลองอัดเลยปุ๊บมันก็ออกมาเป็นแบบเนี้ย มันเล่นได้แค่ท่อน1ท่อน2ปุ๊บพอมาท่อนนี้ปุ๊บ เล่นไม่ได้ครับ <laughs> เอาไว้ เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่แล้วกัน กาลเวลา อันนี้มันเป็นท่อนจะจบใช่ไหม ตาฉันยังคงบอดกับคำว่ารัก ตัวฉันยังจมปักกับภาพความหลัง คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่ง ถูกขังกลางคืนความงมงาย ยอมให้ยังต้องเจ็บกับการคิดถึง จนมันเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่บ่าว ให้ใจต้องการชักนำสมองต้องการจะลืมเธอแต่ใจฉัน ยังคงจะไม่มีเธอเพียงเสมอ พยายามจะลืมเธอยิ่งพร่ำเพ้อ ไม่เข้าใจ ไม่เคยจะเข้าใจ ยังจะหน้าล้านร้องไปอีกนะ ไอท่อนกาลเวลา คงหาวิธีเยียวยาให้ฉันไม่เจอ เพราะยิ่งพ้นคืนล่วงเลย ยิ่งทรมาน กายที่ฟื้นไม่ได้ มันทนรับใช้ดักดาน เป็นทาสความทรงจำให้มันจำอยู่อย่าง นี้ ร้องแบบนี้ป่าวะ ถือว่ามาร้องด้วยกันในเพลงนี้มั่วไป กาลเวลา ยังหาวิธีเยียวยาไม่เจอไปดีกว่า โอเคฮะลองร้องดูครั้งแรกจริงๆนะ แล้วกำลังฝึก intro อยู่แล้วก็มั่วไง ถ้าฝึกกว่าจะฝึก intro ได้โหอีกเป็นเดือนอะเพลงนี้เขากำลังฮิตกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ไปแล้วบ๊ายบายถือว่ามาลองร้องครั้งแรกนะฮะ ใจเป็นกายนายเป็นบ่าวใช่ป่ะเพลงนี้นะ ตาฉันยังคงบอดกับคำว่ารัก ตัวฉันยังจมปักกับภาพความหลัง คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่ง ถูกขังกลางคืนความงมงายยอมที่ต้องเจ็บกับความคิดถึง จนมันเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่บ่าว ให้ใจบงการชักนำสมองต้องการจะลืมเธอแต่ฉัน ยังคงสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเธอเท่าไรยิ่งเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยจะเข้าใจ โอเค แต่มันเพราะนะท่อนเนี้ยถือว่า ลองมั่วนะฮะครั้งแรก จะร้องเพลงก็ไม่ได้ทำกันบ้านอะไรมาก่อนเลยพอถึง ก็ใส่เลยพอ มันอัดแล้วอ่ะพอมันขึ้นมาปุ๊บ feeling เรามันก็เลยต้องร้องมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับผม เพลงนี้ MV ดีมากครับไปดู พี่เล็ก The Voice แจ๋วเลย เขาแบบ ร้องได้ถึงอารมณ์มากแต่เราอ่ะ ร้องอีหยัง ไปละบายเดี๋ยวไว้มาร้องแก้ตัวใหม่แล้วกันครับผมอันนี้ก็คือลองอยากจะร้องก็คือ ลองเลยแล้วก็อัดเลยนะครับอาจจะไม่ดี ถือว่าเป็นการ มาลองร้องครั้งแรกนะเพลงนี้ความหมายดีเนื้อหาดี MV ดีลองไปดูครับผม มันเหมือนเรา ยังจมอยู่กับนั่นแหละความทุกข์นะฮะ อะไรที่มันหนักก็วางอะไรที่มัน ปล่อยวางได้นะแต่ว่าอย่างว่าแหละ มันเป็นเรื่องของคนอื่นนะสอนได้แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองอ่ะมันไม่มีใครมาสอนไม่มีใครมาช่วยเนาะ ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้ครับผม